สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่พาทุกคนมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการลงทุนทองคำ ไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนครับ เรามาเริ่มจากตัว Market Update กันก่อนครับ เมื่อวานนี้ราคาทองคำปรับขึ้นเล็กน้อยครับ ไม่ถึง 1 เหรียญนั่นเองครับ ก็คือปรับขึ้นที่ 0.91 จุด โดยขึ้นมาปิดบริเวณ 1,731 จุดครับ เนื่องจากว่าตัวเลขยอดค้าปลีกหรือว่า Retail Sale ครับ ออกมา แย่ต่ำสุดในรอบ 10 เดือนเลยครับ ก็คือคาดการอยู่ที่ลบ 0.5% ยอด Retail Sale ตัวเลขจริงออกมาที่ลบ 3% ครับ แย่ที่สุดในรอบ 10 เดือนครับ เลยทำให้ ช่วงเวลาดังกล่าวครับ มีราคาทองคำขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,740 เหรียญบ้างครับ ก่อนลงมาปิดที่บริเวณ 1,731 เหรียญ เข้ามาฝั่งของตัวดัชนีดาวโจนส์หรือตลาดหุ้นกันบ้างครับ ก็ เมื่อวานนี้ดาวโจนส์ก็ปรับตัวลง 127 จุด ลงมาปิดบริเวณ 32,824 จุดครับ แล้วก็ตัวของค่าเงินดอลลาร์เทียบเงินบาทครับ ก็มีการอ่อนค่าเพิ่มมากขึ้นครับ 0.02 จุด ขึ้นมาปิดบริเวณ 30.76 ครับ แล้วก็กองทุนที่ถือ ทองคำมากที่สุดในโลกอย่าง SPR ครับ เมื่อวานนี้ก็ เนื่องจากว่าราคาทองมีการทรงตัวครับทำให้กองทุนก็ไม่ได้มีการเทขายหรือซื้อเพิ่มแต่อย่างใดครับ โดยปัจจุบันมีการถือครองอยู่ที่ 1,050 ตันครับ ฉะนั้นต้องมาดูครับว่าในค่ำคืนนี้ที่เฟดจะมีการออกแถลงการครับว่า มุมมองจะเป็นอย่างไรบ้าง ต่อไปครับไปดูภาพรวมทองคำบ้างครับ ก็คือ เมื่อคืนวานนี้กับคืนนี้ครับว่าเฟดก็มีการประชุมใช่ไหมครับทำให้นักลงทุนเนี่ยมีการต่างจับตาครับว่าเฟดจะมีการรับมือตัวของบอนด์ยิลด์ที่ปรับเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างแรงได้อย่างไรครับ เนื่องจากว่านักลงทุนให้การคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐฟื้นตัวเร็วกว่าคาดการณ์พร้อมทั้งเม็ดเงินฝั่งการคลังครับที่ 1.9 ล้านล้านก็กำลังจะไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจด้วย จะทำให้อาจจะเกิดภาวะเงินเฟ้อครับ แต่อย่างไรก็ตามครับก็ทำให้นักวิเคราะห์ออกมาคาดการณ์ว่า บางส่วนนะครับเฟดจะยังไม่มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย หรือการลดวงเงิน QE ครับเนื่องจากว่าเศรษฐกิจของสหรัฐถึงแม้จะมีการฟื้นตัวแล้วครับ แต่ว่า ความผันผวนก็ยังคงอยู่ สังเกตได้จากยอด Retail Sale เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ ต่ำสุดในรอบ 10 เดือนนั่นเองครับ ฉะนั้นหากเฟดนะครับก็ยังไม่มีการควบคุมเงินเฟ้อครับ ก็จะทำให้ต้นทุนทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งบริโภคเอง อาจจะได้ซื้อสินค้าที่แพงเพิ่มมากขึ้น หรือ ฝั่งการผลิตเองก็คือต้นทุนทางการเงินก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันครับ ฉะนั้นต้องมาดูครับว่ามุมมองเฟดจะ ห่วง ตัวของบอนด์ยิลด์ที่ปรับขึ้นมากน้อยเพียงไรครับ ต่อไปครับก็ไปดูฝั่ง การคลังบ้างครับ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังหรือเจเน็ตเยเลนครับก็มีออกมาบอกว่าทางสหรัฐห่วงการว่างงานมากกว่าเงินเฟ้อครับก็คือเขามีการตอบโต้ข้อกังขาระหว่างนักวิเคราะห์ครับที่มีการ บอกว่าตัวยูบอลที่ปรับเพิ่มขึ้นนั้นจะแสดงถึงเงินเฟ้อ ต่างกันครับก็คือรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ของสหรัฐเนี่ยก็ได้ออกมาตอบโต้ว่า โอเคยูบอลที่ปรับเพิ่มขึ้นนะก็มีแนวโน้มที่เศรษฐกิจจะฟื้นแต่ทั้งนี้ครับว่า เศรษฐกิจยังคงมีความผันผวนครับไม่ว่าจะเป็นตัว CPI เองที่ประกาศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังไม่ดีเพิ่มมากขึ้นและมาสัปดาห์นี้ครับยอด Retail Sale ต่ำที่สุดในรอบ10เดือน ฉะนั้นเขาไม่ได้เป็นกังวลตัวเงินเฟ้อครับแต่สิ่งที่เขากังวลก็คือตัวของการว่างงานครับที่ตอนนี้ครับมากกว่า8ล้าน ช่วงก่อนระบาดโควิดนะครับ ยังคงไม่มีงานทำครับ แล้วก็เขายังเน้นย้ำอีกว่าที่ผ่านมาตัวเงินเฟ้อไม่ว่าจะเป็นเฟดเองก็ไม่เคยมีจัดการเรียบร้อยก็คือช่วงเวลาปี 2012 ครับเฟดก็ได้มีการ ใช้ Operation Twist ในการเข้าซื้อสินทรัพย์ในระยะยาวแล้วก็เทขายสินทรัพย์ในระยะสั้นก็คือพันธบัตรนั่นเอง ในสัดส่วนที่เท่ากันฉะนั้นตรงนี้เขาก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรเลยครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่น่ากังวลก็คือตัวของการว่างงานครับแล้วก็ ตัวของหนี้สาธารณะยอม เจเน็ตเยเลนก็มีการออกมายอมรับว่าหนี้สาธารณะปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างสูงเกิดจากวิกฤตที่ระบาดครับ ฉะนั้นต้องมาติดตามดูนะครับว่ามุมมองของเฟดคืนนี้จะตรงกับทางฝั่ง รัฐมนตรีกระทรวงการคลังที่ได้มีการคาดการณ์หรือไม่ต่อมาครับก็มาดูทางฝั่งของตัววัคซีนกันบ้างครับตัวแอสตราเซเนกาเนี่ย ปัจจุบันครับมี 18 ประเทศที่สั่งระงับการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาการฉีดแอสตราเซเนกาเนี่ยเกิดลิ่มเลือดอุดตันครับเลยทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตในเดนมาร์ก1ราย หากย้อนกลับไปครับ มี 42 ประเทศและสหภาพยุโรปครับที่อนุมัติให้ใช้วัคซีนของแอสตราเซเนกาได้ในภาวะฉุกเฉิน แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ลิ่มเลือดอุดตันแล้วทำให้ 18 ประเทศทั่วโลกครับก็ มีการระงับการฉีดวัคซีนในแอสตราเซเนกาดังกล่าว ตรงกันข้ามครับก็คือองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ออกมา ให้คำแนะนำครับว่า วัคซีนเนี่ยยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า ลิ่มเลือดอุดตันเกิดจากวัคซีนของแอสตราเซเนกาฉะนั้นเขายังแนะนำให้มีการฉีดวัคซีนต่อไปครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของประเทศเกาหลีใต้ออสเตรียรวมถึงไทย ฉะนั้นต้องมาดูครับว่ามุมมองของแอสตราเซเนกาของ CEO เนี่ยครับจะ สามารถทำให้สร้างความเชื่อมั่นต่อวัคซีนเขาได้หรือไม่ ต่อไปครับไปดูเกี่ยวกับตัวพาสปอร์ตมั้งครับก็คือเป็นโควิดพาสปอร์ตก็คือเป็น green passport นั่นเองครับ อย่างนี้ครับรายละเอียดของเขาก็คือหากผู้ใดที่ได้รับตัวของวัคซีนไปแล้ว ทางการก็จะออกตัว green passport ให้ green passport เนี่ยครับจะเป็นตัวยืนยันว่า ความเสี่ยงของผู้ที่มี green ขอโทษนะครับความเสี่ยงของผู้ที่มี green passport เนี่ยจะน้อยลงเนื่องจากว่าเขารับวัคซีนไปแล้ว โดยปัจจุบันครับประเทศที่ให้การยอมรับเกี่ยวกับ green passport ก็มีตัวอิสราเอลกรีซหรือไซปรัสครับ และแถบเมดิเตอร์เรเนียนกำลังดำเนินการยอมรับตัว green passport เช่นกันครับ หากหลายๆประเทศให้การยอมรับนะครับก็ทุกคนก็จะเห็นการเดินทางในระบบเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นครับเป็นปัจจัยนะครับที่จะหนุนให้ตัว ของราคาน้ำมันจะเพิ่มสูงขึ้นเช่นกันครับ ทีนี้ผมจะเน้นย้ำก็คือ ราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ไม่ได้สะท้อนภาคการบริโภคทั้งหมดนะครับหรือไม่ได้สะท้อนตัวเงินเฟ้อทั้งหมด ตัวเงินเฟ้อที่แท้จริงต้องสะท้อนตัวของการภาคการบริโภคด้วยเช่นกันครับ โอเคครับต่อไปไปพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคอาจารย์ปุ้ยครับว่ามีมุมมองต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างครับ
ครับ ทองคำ ก็สามารถที่จะยืน เหนือ 1,700 ได้นะฮะ 1,700 เหรียญเนี่ยก็ถือว่า มีสัญญาณที่ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับนะเพียงแต่ว่ามันยังดีดตัวได้ไม่มากนะฮะก็คือมันยังอยู่ในวงจำกัดนะครับดังนั้นเนี่ย ทองคำนะครับทองคำเนี่ยยังมีแรงกดดันอยู่นะครับนะที่ ยังไม่สามารถที่จะดีดตัวขึ้นได้มากนักนะครับถ้าเราดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับนะ มันยังติดอยู่แถวๆที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย100วันนะครับ หากกลับไปดูในกราฟ4ชั่วโมงเนี่ยนะฮะแล้ว ตั้งค่าเฉลี่ยนะครับ EMA 100วันเนี่ยเราจะเห็นว่า ระดับราคาเนี่ยนะครับ เพียงแค่ขึ้นไปทดสอบนะฮะแล้วก็ ไม่ผ่านนะครับพอขึ้นทดสอบแล้วก็ร่วงลงมาหลายครั้งแล้วนะครับนะหลายครั้งแล้วนะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เช่นกันนะครับขึ้นไปทดสอบแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านขึ้นไปได้ดังนั้นเนี่ยการที่ราคายังไม่สามารถที่จะ ขยับตัว ทะลุผ่านบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย100วันขึ้นไปได้เนี่ยนะครับเรายังต้องระมัดระวังนะฮะในเรื่องของการพักตัวนะครับดังนั้นเนี่ยในวันนี้นะฮะ เมื่อวานมันไปทดสอบแล้วนะครับนะวันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของการ ย่อพักตัวนะฮะแต่ว่าการพักตัวเนี่ยเราก็ยังมองว่าน่าจะเป็นลักษณะของการย่อเพื่อสะสมกำลังนะครับแล้วก็พยายามที่จะ ขึ้นไปทดสอบในรอบถัดไปนะครับดังนั้น การย่อตัวหรือการพักตัวในวันนี้นะครับ ก็ จะมีแนวรับนะฮะที่น่าสนใจนะครับ 1,715 เหรียญนะฮะไปจนถึง 1,704 เหรียญนะครับกรอบนี้นะฮะจะเป็นกรอบที่ เราน่าจะ เข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นนะฮะหากราคามีการย่อตัวลงมาก็หาจังหวะเข้าซื้อตามกรอบแนวรับดังกล่าวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับหากราคามันหลุดต่ำกว่าระดับ 1,700 เหรียญลงมาแล้วเนี่ย นะครับ หากหลุดต่ำกว่า 1,700 เหรียญเนี่ยความสุ่มเสี่ยงที่ราคามันจะ เกิดการทำนิวโลเนี่ยนะฮะครั้งใหม่ มันก็ จะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นดังนั้นเนี่ยหากราคามันหลุดต่ำกว่าระดับ 1,700 เหรียญลงมาแล้วก็แนะนำว่า นักทุน ควรที่จะ stop loss ออกไปก่อนนะครับนะแล้วเราค่อยหาจังหวะ เข้าซื้อในราคาที่ค่อนข้างต่ำกว่านะครับซึ่ง ในราคาที่เราจะหาจังหวะเข้าซื้อเนี่ยนะครับหากหลุดระดับ 1,700 เหรียญลงไปแล้วเนี่ยนะครับ นะการทำนิวโลเนี่ยนะครับนะราคามันก็ควรที่จะต่ำกว่าระดับ 1,676 เหรียญ79 เหรียญนะครับขอโทษนะครับ 1,700 1,676 ถึง 79 เหรียญเนี่ยซึ่งเคยทำ จุดต่ำสุดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ดังนั้นการปรับตัวในรอบนี้นะฮะหากมีการหลุดต่ำกว่าระดับ 1,700 เหรียญนะครับให้ระวังในเรื่องของการทำนิวโลครั้งใหม่ นิวโลครั้งใหม่เนี่ยจะต้องต่ำกว่า 1,776 เหรียญ ลงไปนะครับดังนั้น เป็นไปได้หากราคาหลุดต่ำกว่าระดับ 1,700 เหรียญให้ stop loss ออกไปก่อนครับแล้วเราจะหากรอบแนวรับ ครั้งใหม่ให้นะครับในส่วนของแนวต้านนะครับนะวันนี้ก็คงจะต้องเป็นการวัดดวงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเมื่อวานนี้นะครับทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย100 วันไปแล้วนะครับวันนี้นะครับ หากมีการทดสอบขึ้นไปอีกนะฮะบริเวณแนวต้าน 1,745 เหรียญนะครับไปจนถึง 1,755 เหรียญอันนี้จะเป็นกรอบแนวต้าน ที่ใกล้เคียงกับวันวานนะครับนะ ในกรณีถ้าราคามันทะลุเกิน 1,755 เหรียญขึ้นไปนะครับอันนี้นะฮะ มันจะมีสัญญาณ การกลับตัวของทองคำระยะกลางเกิดขึ้น นะครับ ดังนั้นเนี่ยหากราคามันทะลุเกิน 1,755 เหรียญขึ้นไปแล้วได้แล้วเนี่ยนะครับ ให้นักลงทุนเนี่ยสลับหน้ามาเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้น นั่นหมายความว่า ทองคำเนี่ยเกิดการ break trend นะครับ จาก ก่อนหน้านี้นะฮะ เป็นเวลาหลายสัปดาห์หลายเดือน ทองคำเป็นขาลงมาตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยหากราคามันทะลุเกิน 1,755 เหรียญได้ในครั้งนี้ นะครับ มันจะบ่งบอกว่าสัญญาณทองคำระยะกลางนั้นเริ่มจะกลับตัวขึ้นมาแล้วดังนั้นหากราคาทะลุ 1,755 เหรียญขึ้นไป ให้นักทุนสลับหน้ามาเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นหรือพูดง่ายว่า ใช้หลักการที่เป็น follow buy นะครับก็คือซื้อตามขึ้นไปเลยนะครับ นะดังนั้นเนี่ยจุดเปลี่ยนก็คือบริเวณ 1,755 เหรียญนะครับกับ 1,700 เหรียญนะฮะ ต่ำกว่า 1,700 เหรียญมองลงนะครับทะลุ 1,755 เราเริ่มมองขึ้นแล้วนะครับ แต่อะไรก็ตามนะครับ เนื่องจากว่าแรงกดดันในช่วงนี้นะครับราคาทองคำเนี่ย นอกจากจะ โดนแรงกดดันจากการแข่งค่าของสกุลเงินดอลลาร์แล้วนะครับยังมีแรงกดดันในเรื่องของ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับหรือบอนด์ยิลด์ที่ มีการปรับตัวสูงขึ้นดังนั้นเนี่ย ในช่วงระยะเวลา 1-2 วันนี้นะฮะจะมีการประชุม นโยบายการเงินของสหรัฐนะครับ เราก็ควรที่จะ ติดตามนะฮะในเรื่อง นโยบายการเงินของสหรัฐนะดูว่าทางเฟดนั้นจะออกมาตรการอะไรมาควบคุมนะในเรื่องของบอนด์ยิลด์หรือไม่นะครับ ดังนั้นเนี่ย ในช่วงระยะเวลา 1-2 วันนี้นะครับเราอาจจะต้องคอยติดตามในเรื่องของ การประชุมนโยบายการเงินสหรัฐกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับนะในช่วงเช้าเนี่ยนะฮะพูดง่ายๆ การ เก็งกำไรในช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายในวันนี้นะฮะนักทุนอาจจะต้องเก็งกำไรตามกรอบที่ให้ไว้นะครับกรอบแนวรับ 1,715 ถึง 1,704 เหรียญนะครับในขณะที่แนวต้านจะอยู่แถวๆบริเวณ 1,745 ถึง 1,756 เหรียญนะครับ มาดูในส่วนของทองคำ 96.5 นะครับทองคำ 96.5 นั้นนะครับ ภาพรวมจะมองคล้ายๆกับราคาสปอตของเมืองนอกนะครับ ทองคำ 96.5 จะมีแนวต้านอยู่แถวๆที่บริเวณ 25,420 บาทนะครับไปจนถึง 25,570 บาทนะฮะในขณะที่แนวรับเนี่ยจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 24,970 บาทนะครับไปจนถึง 24,900 บาทนะครับ นะก็นักลงทุนควรที่จะเก็งกำไรตามกรอบที่ให้ไว้นะครับถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะฮะหรือแนวโน้มจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับเราคงจะต้องมาติดตามทิศทางและก็แนวโน้มราคาทองคำกัน ในวันถัดไปนะครับฝากคุณจรันทรด้วยครับ ด้วยนะครับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในค่ำคืนวันนี้นะฮะแล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยเดี๋ยวไปดูกันบ้างครับว่าค่ำคืนนี้มีประกาศตัวเลขอะไรสำคัญบ้างครับ ค่ำคืนนี้เวลา 19:30 น.ครับมีประกาศตัวเลขจำนวนที่อยู่อาศัยกำลังเริ่มก่อสร้าง คาดการณ์อยู่ที่ 1,560,000 หลังครับ สอดคล้องกับจำนวนใบอนุญาตการขอก่อสร้างคาดการณ์อยู่ที่ 1,740,000 หลัง ฉะนั้นต้องมาดูครับว่า ค่ำคืนนี้ไม่ว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและที่สำคัญที่ผมเน้นย้ำเลยนะครับช่วงเวลา 1 นาฬิกาหรือว่าตี 1บ้านเราก็มีประกาศครับเกี่ยวกับตัว นโยบายการเงินหรือเฟดนะครับว่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยหรือไม่และ QE จะยังคงอัดหรือไม่ที่ 120,000 ล้านดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ฉะนั้นต้องมาติดตามดูครับว่าค่ำคืนนี้จะมีประกาศอย่างไร ขอขอบคุณนักลงทุนที่ติดตามรับชมสำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขายสามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ